เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 7,820 บาท จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องรับรู้รับทราบกันก่อนว่าเงินกรณีชราภาพเริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปนะครับ เท่ากับณปัจจุบันนะ 66 ลบต้นปี 42 ก็ 24 ปีโดยประมาณนะครับ เงินบำนาญชราภาพนะครับ จะได้รับก็ต่อเมื่อเข้า 3 เงื่อนไข 1 นะครับ จ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือน สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนนะครับ อายุ 55 ปี ได้รับบำนาญชราภาพ 20% ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้าจ่ายเงินสมทบมากกว่า 180 เดือนให้ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีก 1.5% ต่อ ระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือนยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นเองนะครับเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับ ตัวอย่างที่ 1 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 35 ปี จำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 7,820 บาทนะครับ ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ 35 ปีตั้งลบ 15 ปี เท่ากับ 20 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 20 เท่ากับ 30% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 30% ที่จะได้เพิ่มเป็น 50% 50% ของ 7,820 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ 3,910 บาทนะครับ ได้รับต่อเดือนทุกๆเดือน ตัวอย่างที่ 2 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 30 ปี จำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 7,820 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 30 ปีลบ 15 เท่ากับ 15 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5% ที่จะได้เพิ่มนะครับ 20% เดิมบวก 22.5% ที่จะได้เพิ่มเป็น 42.5% 42.5% ของ 7,820 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ 3,324 บาทนะครับ ตัวอย่างที่ 3 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 25 ปี จำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 7,820 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ 25 ปีลบ 15 เท่ากับ 10 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 15% ที่จะได้เพิ่มเป็น 35% 35% ของ 7,820 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ 2,737 บาท ตัวอย่างที่ 4 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 20 ปีนะครับ จำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 7,820 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ 20 ปีลบ 15 เท่ากับ 5 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 7.5% ที่จะได้เพิ่มนะครับ เป็น 27.5% 27.5% ของ 7,820 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ 2,151 บาท ตัวอย่างที่ 5 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 15 ปีเป๊ะเลยนะครับจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 7,820 บาท 20% ของ 7,820 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณได้รับคือ 1,564 บาท ได้รับต่อเดือนทุกๆเดือนนะครับเป็นระยะเวลาตลอดชีวิตเลยนะครับ เรามาดูตารางนี้กันดีกว่านะหลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมนะครับณปัจจุบันเงินบำนาญส่งถึงแค่ 24 ปีเนี่ยนะครับอย่างที่พูดในต้นคลิปแต่ทำไมนะครับมีตัวอย่าง 35 ปีคือต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาเราคำนวณนะครับเราก็ต้องวางไปถึงอนาคตด้วยนะสำหรับใครในอนาคตที่จะเข้ามาหรืออยากจะคาดการณ์นะเพราะบางคน First Jobber เริ่มเข้าทำงานใหม่ๆนะครับก็มีโอกาสที่จะสะสมได้ถึง 35 ปีหรือมากกว่านั้นเลยก็ได้นะครับ นะส่ง 34 ปีได้บำนาญ 3,793 บาทส่ง 33 ปีได้บำนาญ 3,675 บาท ส่ง 32 ปีได้บำนาญ 3,558 บาทส่ง 31 ปีได้บำนาญ 3,441 บาทส่ง 29 ปีได้รับบำนาญ 3,206 บาทส่ง 28 ปีได้รับบำนาญ 3,089 บาทส่ง 27 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,972 บาทส่ง 26 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,854 บาทส่ง 24 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,620 บาทส่ง 23 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,502 บาท ส่ง 22 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,385 บาทส่ง 21 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,268 บาท ส่ง 19 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,033 บาทส่ง 18 ปีได้รับเงินบำนาญ 1,916 บาทส่ง 17 ปีได้รับเงินบำนาญ 1,799 บาทแล้วก็ส่ง 16 ปีได้รับเงินบำนาญ 1,681 บาทนะครับ ก่อนจากกันนะครับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบหรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหนหรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับและระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ www.sso.go.th นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับมาตรา 33 ส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไร ส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทน ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงาน เจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้ เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่านแอดไลน์ sso ไทยสแกน QR code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่น ๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา 33 39 40 วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้ว เงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆ จะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ